แล้วต้องใส่เดือพอนะดิ
จักทุ่มพร้อม
มาจากข่าวบทไม่ ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งซึ้งๆกับเธอ
เออ
วันวันๆได้แต่ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อแสนเปียว อยากเกี่ยวใจเธอมาขอโอ้บ่ได้เนาะคือหมาลำอ่ะ อยากอยากเกี่ยวใจเธอมาขอเนี่ยลูกพ่อตอนนั้นเขาลูกศิษย์ไม่ใช่ฝ่ายคือไม่เลยใครไม่เห็นลูกพ่อจะมาดูว่าลูกศิษย์จะฝ่ายให้หน่อยหน่อยนี่เนี่ย
เมื่อกี้เห็นนะทำอะไรน่ะ เมื่อกี้ทำอะไรกันเห็นนะ
ฮะ
นี่ยังพีดมาเนี่ย
เจ๊ดังเพียด
เอาขึ้นเต็มหัวเต็มหางไม่ได้ไง
เป็นยังพี่ไปเลย เออพี่เสือคืออะไรเนี่ย
เขาหวานเขาเปย์เออเขาหวานเขาเปย์
บอหันไปได้เอ้า
เออ
พี่เสือก็ก่อลายแถจะสิว่าเขาว่าคนหวานเนาะ
มันหวาน หวานบอก
คนหวานแหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มันว่ามันเบิ่งจากนี่ เนี่ย
อืม
หัดข้อไปอย่างดี
หวาน หวานพ่อพ่อแล้วก็หวานพร้อม
มาแจกถูกไงกัน อันนี้คืออะไรอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
จิงก e เบลเออไม่ใช่อะไรวะขอโทษนะ
จิกาเบลอะไรเนี่ยเอาคนมาแจกขนมนะไม่ใช่เหรอเอามาแจกของไม่ใช่เหรอ
เหรอซานต้าเหรอ
ซานตาคลอสเหรอ
เออ
ไม่ใช่เหรอ
แม่นบอกว่าไม่ใช่
ซานตาแล้วซานตาคลอสถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อ๋อ
ซื้อมาแต่ไหนนี่ ซื้อมาได้ไหนนี่
สรรหา
บอสไปใส่
นี่ ถ่ายรูปได้แล้วนี่
พี่เอฟบอสเอมมี่
เฮ้ยทายกล้องหน้าปะ
อ่าแม่งกัมบี้
เอาก็ถ่ายกองหลัง
อ้าเนี่ย
รอยแมงกัมบี้จังเลยอ่ะ
แมง
พี่ปอไม่ต้องสลับปัดสีแดงสีนี้มันสวยเลย
อะไรนะ
สีนี่เราเหมาะแล้วเนาะอืมมันพอดีแล้วก็ใส่นี้
เมื่อนี้เป็นแบบใช่แท้แบบไม่หนวดไม่หยัง
เออแต่ว่าใส่หนวดแล้วสีมันคือ
เอาไปเอาหมาผู้เข้มแข็ง
น่ารัก
ห่วยเอาหมาผู้เข้มแข็งผู้จักดิเอาหมาผู้เข้มแข็ง
โอ้ยอายชัดมากไปสีดอยู่ร้านไหนเนี่ย
ดอลลี่ไอเหรอ
ไม่ตอนเช้าอย่าดูนะมันโป๊ะ
บริอาย อ้า
ให้ดูเฉพาะกลางคืนเมคอัพเราดูได้เฉพาะกลางคืน กลางวันอะไรอย่าอย่าไปดูรายละเอียดตานะมันดูไม่ได้เลย
ขอจักตัวเนี่ย
เราสวยเฉพาะกลางคืนพอ
ขอจักตัวไปใส่เมลอนเนี่ยเป็นหยัง
เมลอนโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวคุณพ่อฝากเลขบัญชีเขียนเลขบัญชีให้ผมนะเดี๋ยวผม
ตาชมมันบ่
ตาส้ม
แซง
ฮะ
แม่งเป็นทะเบียนไว้ตัวด้วย
ยิบเอาทำไมเอาไปสั่ง
บอ เอา เอาแบบ เอาแบบ
พี่พี่เปากับอัดกับแล้วก็ร้องเพลงอ่ะต้องต้องต้องใส่นี่นะเพลงพี่เปาน่ะอ่ะอยากให้เธอหลงให้เธอหลงให้เธอ
ปากครึ่งปากครึ่งตา โอเคได้ ถ้างั้นได้เลย
ก็แต่งตัวแบบ
เออ
แต่งหญิงเลยวันหน้า
เออ
แข่งกับเมลอน
เซอร์ไพรส์แล้ว
เออ
แข่งกับอีเบียเลยเดี๋ยวกูนัดเดี๋ยวกูนัดอาจูกับอีกด
แต่งชายมาดีๆดึงออกเป็นบิกินี่
แล้วก็
บอ
ชุดคอสเพย์
พี่เปา
พี่เปาแล้วก็ต้องมีจุดขายเพราะว่ายังไงอะเอาออกไปเขาก็รู้แล้ว
คอร์ดเพย์เขาจัดเลย
เดี๋ยวกูไปสำเพ็งก่อน
ออกไปเขาก็รู้
พยาบาลหนุ่ม
บอบอนมพยาบาลสาวไปเลยคอสเพย์ไป
ออกไปเขา
พี่เปา
เลย
พี่เปาจะแต่งเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ผมก็จะแต่งเหมือนกัน
เออ
เมลอนสองคนเลยวะ
ไปซื้อไผ่แม่เมลอนกูซ้ายกับ
เมลอนสอง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่หรอกสองคนเลย
คนเลยวะ
เดี๋ยวผมไปนัดอัน
เบียร์เบียร์
บังไฟลานก็เด้อ
ก็แต่งหญิงเลยวะ
แต่งหญิงด้วยกัน
ดีกลัวเยอะเอ๋
พ่อวาดพ่อวาดหยดหยดอีหลีเนี่ยปกติผมนึกถึงแต่ว่าอะไร
เอาเอาเคยได้ยินคำว่าอันนี้ไหมเกือบหลับแต่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ก็ได้เฮ็ดให้นี่
เอ็ดเอง
โตเลเล
เอานางติดตะกอนเตยล่า
เอียงก็
โตเล
เพราะว่าไปหอมแก้มใครมา
ผมโอ้ออมแอมมันเด็กเหรอปากเป็นฝุ่นเป็นเฟือยอยู่
เขาหอม
พระเอกลิเกเอาติ๊บมาให้นะเราร้องลิเกให้ฟังหน่อย
คนนั้นน่ะเหรอ
คนนั้นน่ะ
อ๋อ
คนไหน
คนนั้นแหละ
เอ้ย
ถอด
ถอดเร็ว
ถอดแม่กับบี้อ่อนแม่ติใส่
เมื่อไหนเราจบเราจบใส่หลวงพ่อตรงไหนกับบุญเออแล้วได้บ่ไอ้แม่ฝ่ายแล้วบอกให้ใส่หลวงพ่อ
แล้ว พอจะโอ๊ย
นี่บอกผู้อ่อนผู้ยุย่อง
นี่อย่างนี้
เป็นยังสันพอวัดนะแต่ปอน
ของน้องมาหนักก็คือกันได้พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแห้งมันสิรุดอ้าวจะไปแห้งมันสิรุดออก
โอ้เอานึกว่าเขาออกแบบมาจังสี่
เออ
บ่แม่นแบบหมุนเด้
เพราะเป็นหัวไหมไทยเด้ขออนุญาตเข้าฮานเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
คร
ไปับินนะครับเตง
บ
ทำไมบินไปไหน
กรุงเทพแล้วขออนุญาตไปดูลาพี่น้องเล็ก
อันละชื่นโชว์ดิ
ก็ตัดออกเลย
เย่
โอ้ย
<laughs>
เย่
เย่เลย
แม่นดอก
เออ
สิขอถามเจ้าแปนแปนเอาบอกแฟน
โอ้ย
มันว่าได้เสียงก็คือหมอวัดเนาะแม่ฝ่ายก็หัวสอบใจดีแท้ไปก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ
ครับเอาขอบคุณกันมากครับอีพอแล้วพ่อเราเห็นบ่
พี่จูว่าทำไมโบสักอันพอลุง
นี่แหม่อันไหนก็บ่เนี่ย
สั่งทำนั่นนี่สั่งทำจริงๆ
สั่งทำพิเศษ ใครใครทำให้แม่แก้มเหรอ
ไม่อันอันร้านอยู่ร้อยเอ็ด
เอาเหรอ เอาสั่งร้านทำเอานึกว่าทำเองนะเอาอย่างนี้เลยสวยเออแล้วแมงกะบี้
ผีเสื้อ
นี่เหลือมาสามตัว
แต่ใจน้องเก็บ
เขามา เขามาบ่ท่าน
เก็บไว้เท่าชีวิตนะเก็บไว้เท่าชีวิตนั่นนะ
คันเขามาท่านสิได้หลายตัวนี้อยู่
ไม่ไปกรุงเทพแล้วซื้อมาให้เอาไหมเอาแบบไหน
เอา เอาแบบนี้แหละ
แบบไข่มุกก็มีแล้วติดหน้า
ไม่เอาไม่ชอบอันผีเสื้อนี่แหละ
ตอนร้องเพลงพี่อาจูติดได้นะ มันจะเข้ากับชุดพี่อาจูสีชมพู
แล้วคนอื่นล่ะ
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงให้จริงยังน่ะ
ไป
ไม่นี่ไปหาหมอได้ไหม
ไปใส่
อ๋อเขากลับร้อยเอ็ดมื้อหนูมื้อนี้
ฮอดอีหลีอัน
ไกลอยู่บ่
แต่เมื่อวานเขามาแตลอดเอ็ด
เกือบอัน เกือบหลับแต่ว่าตื่นมาได้อีหลีเด้
เป็นหยังเป็นหยัง
เมื่อกี้นี้ เพลงเขาเขาบ่ได้ร้องตั้งนาน
อ๋อ <laughs> ป๊าด
แต่ว่านี่เขาเป็น
เป็นฝีมือคุณแม่ตัวนี้
หาอะไรนะ
เป็นฝีมือคุณแม่
อันไหน
ยายอันนั้นล่ะหกโมงสิบนาที
เหรอ
อ๋อมันฮอดคริสต์มาสแล้วบ่คือมีอันนี้
แต่เฮ็ดซื่อ
บ่โอ้สรรหาโอ้เข้าใจเฮ็ดเข้าใจทำเนาะ
ๆย่างเข้าไปก็เลยเห็นโอ้ ย่างเข้าไปก็เลยเห็นว่ามันคริสต์มาสแล้วบอกว่า
ห้อยได้อีกจักมื้อนี่
เป็นหยัง
ห้อยในเต็นท์ได้อีกจักมื้อ
ก็เอาไว้หอยในติ่นนอกจากคนสิมาเอา
ได้ลุ้นนำเนาะบัดนี้เทศกาลหยังก็สิพ้อพ็อปอยู่ในเต็นท์แม่นบ่
เฮ็ด เฮ็ดมาไล่จอเพิ่นเพิ่นว่าเอาอันนี้ติดได้บ่ว่าซั่นก็เลยพากันเอาสเอาไอ้เทปใส่ติดเบิ่งว่ามันอยู่บ่
ปีใหม่ก็มี Happy New Year ไหมนี่ อืม อยู่
เย้
ปีใหม่เดี๋ยวพี่จะตัดเป็น Happy New Year แล้วก็
บ่อยู่จังไดหักขาหักคอ
พี่ใหม่ก็นี่ก็มาเกิดที่จะจัดเดี๋ยวมาจัดช่วยกันนะก็เราเกิดโดนที่จะเจอก่อนเพื่อนน่ะเซอร์ไพรส์น้องนี่
เออ ได้ แน่นอน ในบักขามขวด
มะขามขวดมันมีอยู่มานานนี่
เห็นมานะมันแขวดี
บัวดูคอยดูคอยคอยว่ากินมะขามนานแล้ว
เออ
กินก็พอดีแล้วก็
พี่โอไม่ทักทายกันเลยน้องเหมือนคนไม่รู้จักกันเลยเฮ้ยลิ้นคือมารั่วดีแท้ทำยังไงเมื่อกี้
เอากระดองไทย อะไร
ทำลิ้นมึงยังไงเมื่อกี้
ไม่เอา
เออกล้องพี่อาจูจับเห็นแล้วเนาะ
แม่น
ตอแล
ป้าเขาจะเก็บของแล้ว
ลืมเนื้อบ่
ป๊าดเขาจนว่าเก็บของแล้วล่ะ
อันไหนอันฟ้ากระดินบ่ไม่ได้ลืมแค่เอาอันท่อนแรกว่าใส่ท่อนหลัง
ดีตามันจำ
อ้าวยัง
โอ้ย
ครบแล้ว
ลืมปิดฝาประกาศอะไรก็ต้องขอกราบขออภัย
สันลองเพลงเรายิ้มหวานๆนะแม่นโลด
เป็นหยัง
เอาลืมเนื้อเนาะ
เออคนลองเพลงแบบเมื่อเดี๋ยวเขามีความสุขอีกหลายเติมเนี่ยมันสิเป็นปะก็ค่อยเป็นจังเดียว
เป็นอะไรก็มีความ
นะคลิปนี้ก็ฝากไว้นะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณครับ